สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนู หอยลายผัดพริกแกง เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบ และขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ นี่ก็คือวัตถุดิบต่างๆในการทำหอยลายผัดพริกแกง วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย หอยลาย ใบโหระพา พริกแกงหยาบ น้ำพริกเผา กระเทียมสับ น้ำตาลทราย น้ำเปล่า น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ นำกระทะตั้งเตาเปิดไฟ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ นำน้ำมันใส่ลงไปสักเล็กน้อยนะครับ แล้วเราก็จะทำการวนน้ำมันให้ทั่วกระทะนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำกระเทียมสับใส่ลงไปผัดนะครับ แล้วทำการผัดรวนไปเรื่อยๆ ให้กระเทียมเรา เริ่ม มีความหอมขึ้นมานะครับ เมื่อเราเจียวกระเทียมมาได้สัก ระยะหนึ่งแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะนำพริกแกงหยาบ ใส่ลงไป ทำการผัดต่อ แล้วเราก็จะทำการผัดไปเรื่อยๆ จนกว่าพริกแกงเราจะเริ่ม สุก และมีความหอม นะครับ ก็ทำการผัดไปเรื่อยๆนะครับ นี่พริกแกงเราก็เริ่มมีความหอมขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะนำ น้ำพริกเผานะครับใส่ลงไป แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้า ทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เมื่อเราผัดคลุกเคล้าทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายนะครับ ใส่ลงไป ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำหอยลายนะครับ ใส่ลงไปผัดเลยนะครับ แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากัน เมนูนี้ก็ทำไม่ยากนะครับ เมนูทำง่ายๆ ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะ ใส่ น้ำมันหอยนะครับ ใส่น้ำมันหอยลงไป แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เติมน้ำเปล่าลงไปสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากัน นี่เมื่อเราผัดคลุกเคล้าทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการปล่อย ไว้ให้ หอยลายเราเริ่มสุกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำ ฝามาปิดไว้ แล้วก็ปล่อยไว้สักระยะหนึ่งนะครับ ให้หอยลายมี ความสุก แล้วก็เริ่ม อ้านะครับ นี่เมื่อเราตั้งมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เราก็จะมาเปิดฝาหม้อดูนะครับ จะเห็นว่า หอยลายของเรา ก็อ้าทั้งหมดแล้วนะครับ ก็แสดงว่า หอยลายเราสุกดีแล้วนะครับ เราก็จะทำการ เกลี่ย สักเล็กน้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำใบโหระพานะครับ ใส่ลงไป เมื่อใส่ใบโหระพาลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ คลุกเคล้า นิดนึงนะครับ ให้ใบโหระพาเราโดนความร้อนนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่หัวกะทินะครับ ลงไปสักเล็กน้อย ใครไม่มีหัวกะทิจะใส่เป็น นมก็ได้นะครับ นมข้นจืด เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะปิดไฟ แล้วก็คลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง เมนูผัดหอยลายของเราก็จะเสร็จแล้วนะครับ สำหรับเมนูนี้ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ เดี๋ยวเรามา ตักใส่จาน เตรียมเสิร์ฟกันเลยนะครับ กับเมนู หอยลายผัดพริกแกง สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยนะครับ กลิ่นหอมชวนรับประทานมาก ก็ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ติดตามชมช่องนายเดี่ยวคนชิวๆกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆ ติดตามว่าเมนูหน้านายเดี่ยวคนชิวๆจะมีเมนูอะไรใหม่ๆ มานำเสนอให้เพื่อนๆได้ติดตามชมกันอีกนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของ หอยลายผัดพริกแกงที่เราตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากๆ สำหรับเมนูนี้ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ